สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับสายแห่นะฮะ วันนี้พามาชมการเปลี่ยนแปลงนะครับของรถแห่เซิ้งอีสานบุรีรัมย์นะฮะ มาทำอะไรที่อู่สามสอนะครับที่นี่แม่ปะทะบัสซาวครับพี่น้อง บัสซาวมหาสารคาม สีแดงปะทะสีเหลืองครับผม ตอนนี้เซิ้งอีสานมาทำ เปิดข้างครับผม เปิดข้างระบบไฮดรอลิกนะฮะ จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในช่วงของเข้าพรรษานะครับเพื่อที่จะ อัปเกรดนะฮะ ให้เกิดความสวยงามและก็ กับการใช้งานเนี่ยฮะ ก็สะดวกขึ้นครับพี่น้อง นี่ทีมช่างกำลัง ที่จะใส่แบบนะครับตอนนี้วัดแบบ ทำโครงเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นเปิดเปิดล่างเปิดบน ด้านบนก็จะ ใช้ในส่วนของการบังแดดบังฝนได้นะครับแล้วก็สายไฟแสงสีในช่วงของภาคกลางคืนนะครับ แต่ด้านล่างก็เปิดมาให้นักร้องนะฮะได้ออกมาเป็นในส่วนของเวทีนะครับ จะมีแดนเซอร์สาวสวย สามารถเต้นได้นะครับสองสองคนนี้กำลังพอดีครับผม อยู่ที่ อู่สามสอนะครับ บ้านบุตาโสม อำเภอชุมพลบุรีครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับกับช่างใหญ่เนี่ยฮะช่างใหญ่ นี่ครับเสื้อลายครับผม ยังยังรอ <laughs> ตอนนี้กำลังวัดระดับนะครับเพื่อที่จะเชื่อมนะฮะเชื่อม ฝาด้านบนนะครับ เช็คให้ดีก่อนเชื่อมนะครับเพื่อความสวยงาม เนี่ยครับรถแห่ก็จะมีการปรับปรุงนะครับในช่วงของเข้าพรรษาเนี่ยช่วงว่างงานนะครับ ปรับปรุงเปลี่ยนระบบ แล้วแต่นะครับบางท่านก็อาจจะอัพในส่วนของระบบเสียงนะครับอาจจะไปแก้ไขปรับปรุง เสียงอีสานระบบเสียงก็โอเคแล้วฮะพอแล้ว ทุนน้อยครับผม อัพในส่วนของการเปิดเปิดข้างครับผมคันนี้จะ ใส่ไฮดรอลิกครับผมไฮดรอลิกนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับใช้เป็นระบบรีโมทฮะ ก็ สามารถที่จะกดรีโมทแล้วก็ฝาก็จะเปิดเองนะครับเปิดขึ้นเปิดลง นี่อยู่ประมาณหนึ่ง สอง สามเมตรนะครับประมาณสามเมตร กว่าๆนะครับไม่ถึงสี่เมตร รถมันแคบนิดหนึ่งนะพอดีดึงตู้ตู้ถอยหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยยังเหลือพื้นที่ค่อนข้างน้อย โครงเสร็จเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็รอรอเชื่อมนะครับเชื่อมเหล็ก นี่ครับช่างใหญ่ครับ สามคนครับวันนี้ จองคิวไว้หนึ่งเดือนเนี่ย <laughs> แล้วก็ คิวว่างก็ รถมาเสียบเลยนะครับมีเวลาจำกัดครับพี่น้อง ว่าตอนนี้ก็เซิ้งอีสานรับงานไว้อยู่สี่สิบงานแล้วฮะตอนนี้
ประมาณ บ่สิดอกมัน
ว่างอยู่สิบวันครับผมวันที่สิบสองก็ไปออกงานต่อนะครับ เรื่อยๆครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ อ่า ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ติดต่อในส่วนของงานนะเซิ้งอีสานนะครับทุกรูปแบบนะฮะทุกแนวเพลง ก็จะเป็นกันตรึมนะหรือจะเป็น ลูกทุ่งหมอลำเพื่อชีวิตนะครับ วาไรตี้ฮะจัดทุกแนวเพลงนะครับจัดให้คุณแน่นอนนะครับเซิ้งอีสาน เสร็จจากการเชื่อมเหล็กนะครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการทำสีนะครับสิบวันต้องเสร็จนะฮะเพราะว่า วันที่สิบ สิบสองนี่มีงานต้องไปแห่นะครับ ว่าถ้าเอารถแห่แทนนี่ เดี๋ยวเจ้าภาพนะ <laughs> ไม่โอเคนะครับ อ่าลุยกันต่อไปครับพี่น้อง สู้สู้ครับ ตาม เขาเรียกว่าตามแฟชั่นนะฮะตามยุคตามสมัยครับพี่น้อง เราต้อง อัปเกรดอัพระบบไปเรื่อยๆนะครับนี่คือ เหล็กนะครับ
กิน กินแล้วก็นี่เลยนี่
นี่ครับช่างใหญ่ฮะ <laughs> มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะในส่วนของอู่สามสอครับผม ที่หนึ่งของชาวชุมพลบุรีเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของการต่อรถแห่ครับ หลากหลายคันนะที่มาจบงานที่นี่ครับผม ที่สำคัญราคามิตรภาพครับ เดี๋ยวคัน ที่สองของผมก็จะมาลงที่นี่ฮะเดี๋ยวจะทำในรูปแบบ บัส นะฮะเพราะว่าหลัก หลักล้านนี่จ้างไม่ไหวครับ <laughs> เอามาที่นี่ราคาก็พอพอพอไปกันได้นะครับ คุยกันได้ครับผมกับช่างสามสอนะครับ นี่ฮะทีมงานมืออาชีพครับ ล็อกก่อนนะฮะล็อกก่อนเชื่อมนะครับ จะมีบานบานพับสี่บานนะ เหยียบได้ สิบคนเลย <laughs> รับน้ำหนัก <laughs> อันนี้จะเป็นไฮดรอลิกครับพี่น้อง ไฮดรอลิกก็ ระบบ เราเราไม่ต้องใช้โซ่นะครับก็ใช้ใช้ไฮดรอลิกเป็นตัวควบคุมแล้วก็ ยึด เวทีนะครับเอาไว้นะครับ ถ้าเราใช้โซ่เนี่ยเราก็ต้อง แบกนะครับแบก เวลาเปิดจะลำบากนะฮะ เพราะว่า เวทีที่ทำขึ้นนะครับมันมันมันยาวนะฮะ แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ไฮดรอลิกก็จะเปิดระบบนิ่มๆฮะ สบายๆ ในส่วนของเครื่องมือครับ คิวต่อไปนะฮะในส่วนของบัสซาวเนี่ยฮะ แม่ บัสซาวเห็นว่าอัพระบบใหม่ปีนี้เป็นระบบรอบทิศทางว่างั้น เอ้น้องบัสนี่สุดยอดเลยนะ ไม่ยอมแพ้เลย พอสารคามนี่แพ้บุรีรัมย์ไม่ได้ว่างั้น <laughs> ต่างคนต่าง แข่งขันนะ สวยงามไม่พอนะฮะในส่วนของระบบเสียงนี่ก็ต้อง โอเคด้วยนะครับเพราะว่า ยุคนี้นะครับ ลูกค้าก็ ต้อง ดูนะฮะ ดูรถแต่ละคันนะครับ คือชอบคันไหนนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับตามใจต้องการนะฮะ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันสองคันนะครับมี บัตรซาวกับเซิงอีสานนะครับสีแดงปะทะสายเหลืองฮะ ช่างกำลังเร่งงานครับพี่น้อง นี่ครับ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดนะครับก็ต้อง เร่งนะครับคันเดียวให้จบไปก่อนนะครับจบคันนี้ก็ต่อคันต่อไปนะครับ ประโยชน์ของ เอ่อการเปิดข้างตัวนี้นะครับเปิดเปิดบนเปิดล่างนะครับ ในส่วนของด้านบนเนี่ยก็สามารถที่จะบังบังแดดได้นะครับเวลาเราไปจอดเล่นในช่วงของภาคกลางวันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในช่วงภาคกลางคืนนะครับ เปิดข้างตัวนี้ก็จะใส่ระบบไฟครับผมระบบไฟ ส่องสว่างนะครับทำให้ส่องไปทาง นักดนตรีนักร้องนะฮะชัดเจนขึ้นนะครับ และที่สำคัญเวลาฝนตกเนี่ยฮะก็จะช่วย บังฝนได้ด้วยนะครับ ก็เป็น วิธีคิดนะฮะพัฒนา ระบบไปเรื่อยๆนะครับ ตามยุคตามสมัยครับพี่น้อง แล้วก็แผ่นด้านล่างนะครับก็จะเปิดเปิดออกมานะฮะเปิดออกมาก็ นักร้อง ก็สามารถมายืนด้านหน้าได้นะครับ ได้จับมือหรือว่าร้องเพลงใกล้ชิดกับ เจ้าภาพนะครับ ที่จ้างงานมานะครับสนุกสนานก็คล้ายๆเวทีครับพี่น้อง ระบบของรถแห่นี่ระบบเสียงก็มีแต่ดอกยี่สิบเอ็ดนะฮะทุกวันนี้ สั่นสะเทือนแน่นอน เร้าใจว่างั้น เป็นแบบประหยัดครับผมเราเราเราไม่ต้องไป ตั้งเวทีนะครับ รถแห่เวลาแห่ก็ปิดนะครับผม เวลาจอดก็เปิดนะฮะเป็นระบบเปิดข้างเป็นเวทีนะฮะอันนี้คือความสะดวกสบายนะครับและที่สำคัญเนี่ย ราคาประหยัดครับผมราคา อ่าในส่วนของเวทีอาจจะ สองหมื่น เนี่ยรถแห่ก็ หมื่นห้าหมื่นหก เนี่ยประหยัดกว่ากันค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ระบบเสียงค่อนข้างที่จะหนักแน่นกว่านะครับ ยุคสมัยนี้เนี่ยฮะ ระบบเสียงต้องหนักแน่นนะ <laughs> ก็ โอเคครับผมนี่คือการ รีวิวนะฮะในส่วนของรถแห่เซิ้งอีสานกับการเปลี่ยนแปลง ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ปีหน้านะฮะก็จะชม ชมใหม่อีกหนึ่งคันนะครับหน่วยสองจะเป็นวิกเตอร์นะครับวิกเตอร์ ตอนนี้กำลังประกอบรถอยู่ฮะ คันที่สองก็จะทรงทรงบัสครับผม สวยงามกว่านี้แน่นอนนะฮะจัดเต็มครับเต็มระบบ ตู้หน้าอาจจะเป็นยี่สิบสองดอกนะครับ เบสนะฮะ ตู้หลังก็ใส่ได้เท่านี้นะครับ <laughs> นี่คือการทำงานนะครับของทีมงานช่างอู่สามสอนะครับ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัด สุรินทร์ครับพี่น้อง ก็ งานเร่งงานด่วนนะครับก็ปรึกษาเราได้นะครับที่ชื่อ Facebook ก็จะเป็น สามสอนะครับ ก็มาติดต่อมาทางผมก็ได้ครับผมพี่น้องอยากจะ ต่อรถครับผม
เอาบริการ
ตอนนี้ รถดำนะครับอู่สามสอบอกว่าไม่มีเวลาทำ <laughs> ช่วงนี้รถแห่เข้าเยอะนะครับผม ปกติจะรับทุกงานนะฮะ อ่ะ เชื่อมต่อไป เนี่ยครับอย่างน้อยก็ต้องมี คนสองคนขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะ ช่วยดูช่วยจับ จัดระเบียบนะครับผม โอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับยังไงก็ ขออนุญาตรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับพอได้ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับว่าตอนนี้เซิ้งอีสานได้ อัพในส่วนของ เวทีเปิดข้างนะครับเพื่อที่จะ สนองตอบต่อความต้องการนะครับของเจ้าภาพของ ผู้ว่าจ้างนะครับ สะดวกสบายนะฮะ มีงานก็อย่าลืมนะฮะในส่วนของรถแห่เซิ้งอีสานบุรีรัมย์ กันตรึมลูกทุ่งหมอลำเพื่อชีวิตวาไรตี้นะฮะทุกแนวเพลงจัดให้คุณแน่นอนนะครับก็ติดตามได้ทาง เพจรถแห่เซิ้งอีสานบุรีรัมย์นะครับหรือจะเป็นในส่วนของช่อง YouTube นะฮะ รถแห่เซิ้งอีสานบุรีรัมย์นะครับบริหารงานโดยผู้ใหญ่นนท์นะครับผม หรือว่าผู้ใหญ่ชานนท์นะฮะ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หนึ่ง สาม หก หก แปดนะฮะ จะเป็นศูนย์ แปด สอง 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 ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม ห้านะครับ อีกสิบวันครับผมโฉมใหม่ ในการเปิดข้างเจอเจอกันแน่นอนนะครับ ใครที่ ต้องการรถแห่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ จอดเล่นนี่สบายๆครับตอนนี้ พร้อม
อ๋อพี่สาม
แดนเซอร์สาวสวยเนี่ยฮะจัดเต็มไปเลยนะฮะตามสั่งแน่นอนครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากด้วยฮะ
หาเลย
กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับผม กับช่องใหม่ช่องผู้ใหญ่นนท์นะฮะผู้บริหารรถแห่เซิ้งอีสานนี่แหละ
ว่าแม่นว่าแม่นเส้นนี้เส้นแดงๆนี่
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
ลากหัว เออ
สวัสดีครับ